ตั้งจิตประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์งานมหามงคลเพื่อความสมบูรณ์พูนผลของปวงข้าพระพุทธเจ้า จงทุกประการเถิด ให้สำเร็จเสร็จกิจดังเจตจำนงหมายให้มีพุทธคุณอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์สมกับที่คณะเจ้าภาพสาธุชนท่านทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาไหลนองทองไหลมามั่งมีสีสุขพูดผีปีศาจสิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกลายเดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแถวท่าปลอดภัยมีโชคมีชัยนอนหลับฝันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนฝันได้เงินแสนตื่นมามีเงินล้านวิ่งเข้าใส่บ้านใส่เรือนจะไปประกอบธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้ปราศจากอุปสรรคพยาอันตรายทั้งหลายทั้งมวลใครที่เสี่ยงโชคแล้วให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
บุญสำเร็จด้วย การรักษาศีล บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา บุญสำเร็จด้วยการอบรมบ่มจิต ให้เกิดปัญญา เรียกว่าทานศีลภาวนา เรียกว่าทานศีลภาวนา โยมต้องทำให้ครบทั้งสาม นั้นเรียกว่าพระรัตนตรัย เมื่อจิตโยมเป็นหนึ่ง ตั้งมั่น เมื่อจิตโยมเป็นหนึ่งตั้งมั่น สว่างไสว มีกำลัง ให้โยมอธิษฐานความปรารถนาในสิ่งนั้น ให้โยมอธิษฐานความปรารถนาในสิ่งนั้น คำอธิษฐานของคนที่มีสมาธิ จิตใจแน่วแน่ จะสำเร็จจะสำเร็จจะสำเร็จแน่นอน
ไหลนองทองไหลมามั่งมีสีสุขพูดผีปีศาจสิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกลายเดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแถวท่าปลอดภัยมีโชคมีชัยนอนหลับฝันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนฝันได้เงินแสนตื่นมามีเงินล้าน